ทำชาวเกาหลีช็อกอีกแล้วครับหลังจากที่นักศึกษาเกาหลีใต้เนี่ยถูกลักพาตัวเรียกค่าไถ่และถูกทรมานจนดับในกัมพูชานะครับกัมพูชาจึงกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงมากๆสำหรับชาวเกาหลีใต้สำนักข่าวใหญ่ต่างประเทศของเกาหลีใต้เนี่ยต่างพากันตีข่าวนะครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ไปพร้อมๆกันเลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับอัปเดตข่าวสารเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศสำหรับคราวนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับกัมพูชาและเกาหลีใต้นะครับก็จะไปฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป จากสำนักข่าว South China Morning Post นะครับได้รายงานว่ามีนักศึกษาหนุ่มเกาหลีใต้นะครับวัย 22 ปีถูกพบว่าเป็นศพในกัมพูชาหลังจากที่ถูกลักพาตัวและทรมานอย่างโหดเหี้ยม โดยคาดว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นจากการถูกทรมานอย่างรุนแรง ตามการรายงานข่าวของตำรวจและครอบครัวนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยซึ่งเปิดเผยเพียงนามสกุลนะครับก็คือ A ออกจากบ้านที่เมืองเยซอนจังหวัดคยองซังเหนือในวันที่ 17 กรกฎาคมโดยบอกกับครอบครัวนะครับว่าเขาเนี่ยจะไปเข้าร่วมกับงานแสดงนิทรรศการที่กัมพูชา และ1สัปดาห์ต่อมานะครับทางครอบครัวได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งที่พูดด้วยสำเนียงชาวจีนเชื้อสายเกาหลีนะครับโดยบอกว่า เอเนี่ยสร้างปัญหาที่นี่และถูกคุมตัวไว้ส่งเงินมาหรือประมาณ 1.2 ล้านบาทแล้วเราจะปล่อยตัวทางครอบครัวนะครับตกใจมากจึงรีบไปแจ้งสถานทูตกัมพูชาและตำรวจท้องถิ่นแต่ก็ไม่สามารถหาตำแหน่งที่ถูกคุมขังได้ครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานครับมีการติดต่อกลับจากกลุ่มคนร้ายนะครับที่ถูกตัดขาดไป ต่อมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยพบศพของนายเอในพื้นที่ใกล้กับภูเขาโบกอจังหวัดกำปอดซึ่งถือว่าเป็นจุดที่คาดว่าเขาเนี่ยถูกกักขังเอาไว้สถานทูตกัมพูชาและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตนี่คือภาวะหัวใจหยุดเต้นจากการทรมานและความเจ็บปวดอย่างหนัก แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับศพของเขาเนี่ยยังคงไม่ได้ถูกส่งกลับเกาหลีใต้ครับเนื่องจากอยู่ระหว่างกระบวนการชันสูตรและพิธีทางท้องถิ่นนะครับโดยคาดว่าจะส่งกลับได้ภายในสิ้นเดือนนี้ ทางญาติของผู้ตายเองนะครับเผยทางน้ำตาครับว่าใบมรณบัตรระบุว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเพราะการทรมาน ถ้าพูดถึงสถิตินะครับการลักพาตัวของชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงอย่างน่าตกใจเลยจากเพียง 10 ถึง 20 ต่อคดีต่อปีเนี่ยในช่วงปี 2022 ถึงปี 2023 นะครับพุ่งขึ้นมาเป็น 220 คดีในปีที่แล้วและเพิ่มมากกว่า 330 คดีภายในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามันทำให้กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้นะครับต้องออกคำเตือนในการเดินทางโดยยกระดับกรุงพนมเปญเนี่ยเป็นระดับ 2 พิจารณาเลื่อนการเดินทางและพื้นที่เสี่ยงสูงอย่างสีหนุวิวภูเขาโบกอและบาเวตเป็นระดับ 2.5 ด้วย นี่คือการรายงานข่าวต้นฉบับนะครับจาก The Korea Times นี่มันก็บ่งบอกถึงว่ากัมพูชาเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางไม่ใช่กลายเป็นและมันคือเป็นจุดศูนย์กลางของการก่ออาชญากรรม การหลอกลวงไปจนทั่วโลกเขาเนี่ยได้ขนานนามให้แล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้กันบ้างครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้กันบ้าง อย่างมุมมองแรกนะครับ คนนี้เนี่ยบอกว่านี่มันไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมธรรมดา ถ้ามันเป็นเรื่องจริง นี่คือการฆาตกรรมของรัฐที่ต้องมีความรับผิดชอบจากภาครัฐของกัมพูชา และทูตของเกาหลีใต้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องใช้มาตรการเข้มข้น ดันเรื่องนี้ในเวทีระหว่างประเทศ เพื่อไม่ให้คนเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวในต่างแดน อย่างไม่มีใครรับผิดชอบได้อีก มุมมองต่อมาครับจำนวนคดีลักพาตัวชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาพุ่งจาก 10 ถึง 20 เป็น 200 ถึง 300 คดีภายในปีเดียว ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่ามีโครงข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่แข็งแกร่งอยู่ในกัมพูชา มุมมองต่อมาครับทำไมรัฐบาลเกาหลีไม่เตือนประชาชนให้ระวังหรือห้ามเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง ตั้งแต่เนิ่นๆล่ะ รอจนมีโศกนาฏกรรมถึงจะค่อยออกคำเตือน มันสายเกินไปแล้ว มุมมองต่อมานะครับ คนหนุ่มสาวที่อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ มักจะถูกล่อลวงเรื่องของงานออนไลน์ โอกาสถูกหลอกถูกจับตัวเนี่ยมีสูงมาก เรื่องนี้มันเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างที่จะแรงเลย ว่าอย่าไปไว้ใจโฆษณางาน โดยที่ไม่มีการตรวจสอบก่อน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปทำไมกัมพูชา การทำงานของพวกเขาก็มีแรงงานในเกาหลีใต้เยอะมาก ซึ่งเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องของงานเลย ก็เขาเดินทางไปเที่ยวนะครับ ถ้าจากการรายงานข่าว เขาไม่ได้ไปทำงานในกัมพูชานะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เหตุใดศพยังไม่ถูกส่งกลับมาเกาหลีทำไมขั้นตอนชันสูตรและการส่งคืนนั้นล่าช้า ครอบครัวต้องทรมานใจอีกนานแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับคำกล่าวที่ว่านี้หัวใจหยุดเต้นจากการทรมาน ก็ชวนให้สงสัย มันต้องมีการสืบสวนอย่างเป็นอิสระ ว่าการทรมานนั้นมีลักษณะอย่างไร ใครเป็นผู้ลงมือ และมีคนสมคบคิดเนี่ยมากกว่านี้หรือไม่ มุมมองต่อมานะครับ เมื่อคดีลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยขึ้น รัฐบาลเกาหลีควรพิจารณาความปลอดภัยสำหรับพลเมืองในต่างประเทศ สถานกงสุลเราควรเฝ้าระวัง บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ความเข้มข้น มุมมองต่อมาครับ ฉันรู้สึกขยะแขยงที่จะมีวิธีการทรมานอาจจะเป็นขั้นตอนของอำนาจมืดที่ไม่มีใครเห็น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการถูกลักพาตัว แต่มันเป็นการทรมานอย่างมีแผนจากกลุ่มอาชญากรรม มุมมองต่อมาครับ รัฐบาลกัมพูชาไม่มีความชัดเจน ถ้าราชการท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจในกัมพูชามีส่วนรู้เห็น ก็ควรถูกดำเนินคดีร่วมอย่างรุนแรง มุมมองต่อมานะครับ นี่น่าจะเป็นบททดสอบสำคัญของรัฐบาลเกาหลี ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับชาติของตัวเองได้ ประชาชนจะสูญเสียความเชื่อมั่น มุมมองต่อมานะครับ ผมหวังว่าจะไม่เห็นแค่คดีข่าวสั้นๆ ที่คนลืมในสัปดาห์หน้า คดีแบบนี้ควรกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ปฏิรูปความปลอดภัยระหว่างประเทศได้แล้ว มุมมองต่อมานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องอันตรายมาก แต่การห้ามเดินทางก็ไม่ได้แก้ปัญหา รัฐบาลควรเข้าไปตั้งแต่ต้น คือการป้องกันและข้อมูลเตือนภัยมากขึ้น มุมมองต่อมาครับ สื่อเกาหลีและสาธารณะนี่ควรกดดันให้มีการเผยแพร่เอกสารการชันสูตร และกระบวนการยุติธรรม ถ้าไม่โปร่งใสจะเกิดทฤษฎีสมคบคิดว่าปิดข่าว มุมมองต่อมานะครับบอกว่า แน่นอนว่านี่มันเป็นคดีที่ไม่ใช่คดีธรรมดาแน่นอน มันเกิดการฆาตกรรมจากการทรมาน จากกลุ่มที่เป็นอาชญากรรม กลุ่มหลอกลวง เพื่อหาผลประโยชน์ ซึ่งกัมพูชานั้นมันไม่ปลอดภัยสำหรับเกาหลีใต้เลย มุมมองต่อมานะครับ ข่าวที่ว่ารัฐบาลกัมพูชาพยายามอยู่เบื้องหลังและสนับสนุนสิ่งนี้ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นอาชญากรรมที่หวังผลประโยชน์ เพราะมีการเรียกค่าไถ่ด้วย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ถ้ากัมพูชาปล่อยให้เรื่องนี้เงียบและไม่สอบสวนอย่างจริงจัง มันกลายเป็นแหล่งความมั่งคั่งของอาชญากรรมข้ามชาติ ส่งสัญญาณว่าสามารถทำอะไรได้โดยไม่ถูกลงโทษ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงพยายามพูดถึงเรื่องนี้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า สังคมเกาหลีควรให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตมากขึ้น ทางด้านของกฎหมาย การทูต การสนับสนุนทางจิตใจและแรงกดดันระหว่างประเทศ มุมมองต่อมาครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่มีความปลอดภัยสำหรับเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่รู้ว่าจะไปกัมพูชาทำไม ในเมื่อกัมพูชามีข่าวระดับโลกอยู่แล้ว ว่านั่นคือเมืองอาชญากรรม แห่งการหลอกลวง ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์และเรื่องราวสรุปนะครับที่แอดมินได้นำมาฝากในคลิปนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศนะครับ ที่ได้นำมาฝากกันได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามุมมองของชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับทางฝากฝั่งของกัมพูชา มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยเรานะครับที่พูดถึงกัมพูชา นานาชาติเนี่ยเขาก็พูดถึงบางประเทศเขาก็ไม่ชอบเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่พยายามถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เอาละครับ EP นี้แอดมินก็มีมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ